ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับเด้ออัปเดตทุเรียนนะครับปลูกครบอ่าตอนนี้น่าจะสองเดือนแล้วนะครับ อ่าสองเดือนนะครับ ก็ แตกยอดค่อนข้างดีเนาะ อ่าผมแตะซูมนิดนึง อ่าโอเคนะครับแตกยอดค่อนข้างดีเนาะ มียอดใหม่มีอะไรขึ้นมานะครับมันตอนนี้ก็สองเดือน นะครับสองเดือนเต็มนะครับ เอ่อรากนี่น่าจะลงข้างล่างหมดนะครับเนาะไม่ขึ้นข้างบนมานะ เอ่อผมยังไม่ดูเลยนะครับ เอ่อก็โอเคนะครับโอเคดี อ่าช่วงนี้ฝนตกดูก็บ่ค่อยได้รดน้ำบ่ได้รดน้ำได้หรอครับเนาะ อ่าบ่ได้รดน้ำมาหลายอาทิตย์แล้วสองสามอาทิตย์แล้วนะครับ ก็เอ่อ โอเคดีครับโอเคดีเดี๋ยวสิได้เอาดินมาใส่นะครับ ถ้าบ่ได้เอาดินมาใส่ก็เดี๋ยวก้นดินแถวๆนี้ใส่นะครับ โอเคดีอยู่คู่นี้เป็นคู่ที่ปลูกเงาะนะครับ ปลูกเงาะเนาะ ผมก็มีอยู่สองต้นนะครับเดี๋ยวอีกต้นหนึ่งนะครับ อยู่ข้างๆนะครับนี่ ปลูกสองคนอ่าต้นนี้สองต้นนี้ผมเฮ็ดผมอัพคลิปอ่า คลิปปลูกไปนะครับเพราะว่าปลูกเราก็เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปปลูกไปนะครับ <coughs> ก็เลย อ่าอยู่ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ค่อนข้างโอเคนะครับ โอเคใส่ได้เลยนะครับ เอ่อมีการแตกยงแตกยอดไม้ออกมานะครับ แตกยงแตกยอดไม้ออกมา อ่า แตกยงแตกยอดแตกยอดไม้ออกมานะครับเนาะค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เอ่อสำหรับการปลูกนะครับเอ่อ ดูแลนะครับ เอ่อค่อนข้างโอเคหลายนะครับ เอ่อมีสองต้นนะครับ เอ่ออยู่นี่ผมปลูกเอ่อ มีเงาะนะครับมีเงาะส่วนมากหลักเอ่อพืชหลักสิเป็นเงาะนะครับ เป็นเงาะแล้วก็มีเอ่อกล้วยนะครับมีกล้วยมีบักฮุงนะครับมีบักฮุงฮอลแลนด์ นะครับ ปลูก อันนี้เป็น อัปเดตนะครับอัปเดตเอ่อ ปลูกทุเรียนครบสองเดือนนะครับสองเดือนแล้วก็โอเคนะครับค่อนข้างโอเคดีดินดินอยู่นี่ก็ปลูกกล้วยง่ายก็ถือว่าปลูกอันอื่นน่าจะง่ายเพราะว่าปลูกบักเงาะมันก็ติด อยู่หลายต้นนะครับก็จะมีเอ่อ อ่ากล้วยนะครับอันนี้เป็นกล้วยพระเทพนะครับ กล้วยน้ำว้าพระเทพนะครับ ง่ายง่าย อ่า ง่ายครับนะครับ อาจจะอยู่เอ่อ เดี๋ยวหลายวีอาจจะสิบกว่าวีครับนี่ปีท่านในสุดนะครับ อยู่ทั้งบุญก็จะมีอยู่สามเครือนะครับหลักๆสุด จะมีอยู่สามเครือนะครับ มันก็สีนั่นเดี๋ยวโอเคนะครับเนาะ อันนี้เป็นทุเรียนนะครับอัปเดตทุเรียนนะครับระบบอะไร ดีหมดโอเคหมดนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับเด้อขอบคุณจริงๆขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ